สวัสดีครับเพื่อนครับมีมาแนะนำท่าสำหรับผู้ป่วยที่อาจจะเพิ่งเป็นเนาะ ที่เราจะลุกขึ้นจากเตียงหรือว่าลุกขึ้นจากสวานะครับ ที่ ต้องแนคอยวันทั้งนะครับ คือคนปกติเนี่ย เรานอนได้ไหม คนนอนนี้ ตอนนี้คือผมไม่สามารถทำได้นะครับ คนปกติเราลุกขึ้นอย่างเขาจะลุกอย่างนี้ไหม คือปกติ แล้วเราป่วยอยู่เนี่ยเราอ่อนแรงเนี่ย มันจะขึ้นอย่างเงี้ย มันจะไม่สามารถนะครับมันจะร่วงไปเลย เราทำนี้นะครับ เป็นเมื่อก่อนเนี่ยผมทำนี้นะครับแค่พานั่นมา คือแล้วก็ใช้มือข้างดีเนี่ย ผมเป็นข้างขวาใช่ไหมก็ดันไปข้างฝั่งขวานะครับข้างดีดันขึ้นมา ดันขึ้นมาเรื่อย จะช่วยขยับค่อยๆขยับอย่างเงี้ย จะยากหน่อยครับ ช่วงแรกแหละปึ๊บปึ๊บ ดันขึ้นมา ดันขึ้นมา นี่คือการลุกที่ต้องครับ คือตอนนี้ผมแบบว่าร่างกายมันดีขึ้นแล้วไม่สามารถทำแบบเมื่อก่อนได้แล้วเนาะคือเรียกว่าเวลาท่าทางที่ต้องเนี่ย เขาลุกขึ้นอย่างนี้ครับอย่างนี้ไม่ได้นะ เงี้ยจะลุกไม่ได้เมื่อก่อนเนี่ย สมัยแรกไม่ได้เลยครับเนาะ เป็นมาแนะนำดูครับลองดูครับเพื่อนครับ